ก็จะมารีวิว EP ต่อไปนะคะ ทำไมพูดแล้วมันแปลกๆอะ
เอาใหม่
นี่นะคะ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
วันนี้เป็นขนมอะไรคะ
เป็นขนมกระดาษค่ะ
กระดาษค่ะโอเคค่ะ เรามาแกะกันเลยนะคะ
เดี๋ยวเราหยิบขึ้นมาให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ
ครับ เป็นสีอะไรครับ
สีม่วงออกชมพู
ครับ
เลยนะคะ เราจะกินให้ดู
ว้าว
รสชาติเหมือนองุ่น
ค่ะ หายเผ็ดเลยค่ะ แก้เผ็ดได้ดีนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ ไปเลยไปซื้อรับประทานกันได้นะครับ ที่ไหนครับ ซื้อจากที่ไหนครับ
เซเว่นอีเลฟเว่น
ครับ ไว้ติดตามมาพบกับครั้งต่อไป จะมีรีวิวอะไรมาเจอกันนะครับ